Everybody, we are on a car park and we are playing something new. Come on, let's go to the play. Bye.
พ่อจะลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ
มาเร็ว คนนึงมาฝั่งนี้คนนึงไปฝั่งนู้น ไปละเราไปตรงกลางเลย
โอเคอ่ะ
ทำไม่หยุด สั่งสักสภาไป เป็นเครื่องอวัยวะทำไทย ขอบคุณ ทำยังไงอ่ะ เรายังมีอันนี้อยู่เลย คนละสองอันเหรอคะ
เอาของผู้ใหญ่หรือเด็ก
คนละสองอัน
มาร์ค
วางไว้ก่อน พี่ได้หรือยัง พี่ได้แล้วนี่ ทำยังไง
เขาอันยังไงล่ะ
แล้วก็ ทำให้ตรงกลาง
ได้แค่เนี้ย
ประมาณนั้นเลยครับ
ได้แค่เนี้ย
นี่ครับ
ได้แค่นี้ก็คือประมาณนี้
ได้ประมาณนี้ครับ
หนูต้องมัดแน่นๆหนู
สีแดง
ถ้ายังไง
เดี๋ยวเราคุย ทางไลน์ก็ได้นะครับ ตอนนี้ ช็อปและสด มีสินค้าเพียบ
เมล่าเห็นเมล่าก็คัน
โอ้
เมล่าคัน
ถ้าเกิดว่าเก็บไว้กับตัวจะปกปักรักษา ให้ปลอดภัยแต่ต่อสิ่งอุบัติเหตุ
ไฮไลท์
ยอมไฮไลท์เลยใช่ไหม
หรือเป็นไฮไลท์
แล้วรูปอะไรเดียว
เออ
ก็แล้วแต่
อ่ะโอเคได้ครับ
นี่ขากลับจากตรงนี้คือทุกคนจะมาดูฉันหมดเลย
ต้องการสีดำนี่
สีชมพูเหรอ
อันนี้คือท้องฟ้าสีชมพู
โอ้ยเป็นท้องฟ้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตก
พระอาทิตย์ตกเหมือนกัน
เอาวางไว้ก็เขียนสิวางไว้แล้ว
ตามไป
เจ้าหน้าที่ไปเขาตก
เร็ว
รบกวนลงชื่อในบอร์ดให้หนูด้วยนะคะ ของผู้ปกครองที่จะไปด้วย
พี่โบ
ไม่พี่แมว
ไปด้วย
เป๋าไปกับพี่แมว
แล้วปอกอันใครปอกอันหรือเอาให้ได้เลยต้องมีคนประกบ
แม่ไปได้นะคะ
ให้พ่อ
พ่อไป
แมวดีกว่า
แม่พี่แมวไป
คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วก็
สามารถที่จะเลือกตัว
แบบ
ตัวเลยเหรอ ตัวเลยเหรอ
นี่ไปทุกคนเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะ ผู้ใหญ่แค่สาม
เอาผม
ไปทุกคน
เด็ก
ไม่ผู้ใหญ่ประกอบไปด้วยเด็กหนึ่ง สองเด็กหนึ่ง
พี่แมวไปกัน
แต่จริงก็ได้แบบไม่ได้แบบ
มันเตี้ย
เขียนชื่อตรงไหน
ในบอร์ดน้องเลยค่ะพี่
ใช่ไหม ผมไม่เล่นกับพี่แล้ว
มันน่าเสียวจริง
มาฟังใกล้ๆเลยนะพี่จะอธิบายนะครับว่าแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรบ้างใกล้ไป2 ตันนะครับผมสลิงของเรารับน้ำหนักได้ถึง 6,000 กิโลหรือ 6 ตันนะ มีใครน้ำหนักเกินไหมครับ
โอ้ย ชี้มาทั้งลูก
นะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อไป
คอยเบรกนะคะ เบรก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 
หนักเยอะไม่เบรกไม่ได้
ตามไว้ลูกตามไว้
เยี่ยมมาก พร้อมยังหนึ่งสองสามไป อ๋อต้องลองไปก่อน
ไปแล้วห้าม
มันเมฆมาแล้ว โอ้ยเบรกอะ
ไม่ต้องเบรกครับ
อย่าเบรกนะลูก ไม่มาแล้ว
ยังไม่ได้เลยครับ
ปล่อยมือเลยก็แม่
ปล่อยมือเลยป้าแม่ปล่อยมือลูกเออไม่งั้นมันไม่ไหลลูกไม่ไป
ต้องยกสลิงให้ขึ้นบนสุด ฝั่งนี้ลงได้ไหม ฝั่งนี้ลง
ปล่อยได้เลยลูกป้าแม่ปล่อยเลยลูก อ๋อ <laughs> เออเก่งมาก
เดินรองเท้าหล่นไปแล้วค่ะทุกคน
รวมสองข้าง
ยังกับกบ
ไม่ไหวบอกไหวนะครับ โอเครู้วิธีการดึงรู้วิธีการปีนยัง
คือหนูเคยปีนแล้วแต่หนูไม่เคยปีนใหญ่เยอะขนาดนี้
ฮะ อ๋อรู้แล้วรู้วิธีการปีนไหมครับ
ก็ไม่สู้
รู้ใช่ไหมครับต้องปีนยังไง
คือเราต้องเอามือหนึ่งจับ
ใช่มือดึงขาดัน เอาตัวชิดแนบหน้าผา ไม่เป็นไรครับมือดึงขาดันนะครับโอเคไหม ถึงข้างบนแล้วสั่นระฆังสั่นระฆังเสร็จหันหน้าลงมาข้างล่างให้คุณพ่อหรือคุณแม่หาลูกก็ได้นะคะ พี่บอกว่าสองมือจับบนเชือกให้เราจับแบบนี้โอเคไหม แล้วก็เอนหลังเล็กน้อยทำขาตึงๆจับออกมาทำขารูปตัววีค่อยจับออกมานะคะโอเคไหมพร้อมพร้อมไหมคะ อ๋อพร้อมแล้ว on belay ได้เลยครับ ปึ๊บ ต้องส่งกันคนละครึ่งเร็ว เอ้า
ไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนี้
ปึ๊บอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ใกล้ถึงแล้วลูก
ดึงรออยู่นะ
เอา
ไม่เหยียบไม่เหยียบก็ไม่ตก ก็ตึงไงตึงตลอด
ปึ๊บเอา เข้าสู่โครงการคนละครึ่งแล้วลูกช่วยพี่หน่อย ปึ๊บเอา เร็วลูกอีกนิดเดียวลูกใกล้ถึงแล้ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ใกล้ถึงแล้วลูกใกล้ถึงแล้ว
เอาตัดกระดิ่ง
ลงมาค่ะหันหน้าลงมาทางนี้หน่อยค่ะหันหน้าลงมาทางนี้หน่อยเลย
เอาขาดันไปข้างหน้าเอาขาดันไปข้างหน้า เอาขาดันไปข้างหน้า เออ เอาขาดันไปข้างหน้าใช่ เออเอาขาถีบไว้
ปึ๊บอยู่อย่างนี้สักชั่วโมงนะ โอเคไหม โอเค เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมคะ
แม่งนะเนี่ยที่ตรงกลางเหลืองอะ
น่าเห็นไหม
รูดตรงๆเห็นไหม
เออ
โอเคไหม
ถ้าเรายิงธนูแล้วเราจะได้ไปเยอะเลยไหม